อีกหลายแสนปี จะเกิดยุคฝนแล้งจากยุคฝนแล้งเนี่ยจะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยตายเกือบหมดโลกพระองค์ก็บอกว่าอีกการนานไกลไม่บอกจำนวนปีละแสดงว่าน่าจะเลยหลายแสนปี นะ อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏขึ้น นะ ก็จะทำให้พวกห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายเนี่ยเหือดแห้ง นะ และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าอีกการนานไกล นะจะเกิดดวงอาทิตย์ดวงที่สามปรากฏขึ้นนะพวกแม่น้ำทั้งหลายนี่ก็จะ เหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่ก็จะปรากฏขึ้นนะ ทำให้มหาสารทั้งหลายที่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเหือดแห้ง แล้วก็อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าก็จะปรากฏขึ้นตอนนี้ทะเลเริ่มงวดทะเลจะค่อยๆเหือดแห้งลงไปจนกระทั่ง น้ำทะเลไม่มี นะ อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่หกจะปรากฏขึ้นตรงนี้แผ่นดินเริ่มระอุ แล้วก็อีกการนานไกลจะมีดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏขึ้น ผิวโลกละลายหมดผู้เจ้าบอกว่าใครเล่าจะรู้ได้นอกจากผู้มีญาณอย่างรู้อันเห็นแล้ว นะ พระองค์จึงสรุปว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อความ เบื่อหน่ายในสังสารวัฏไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลยนะทุกอย่างเสื่อมไปได้หมดความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ พระองค์บอกมีสามสิ่งที่ยากเหมือนกัน การได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ การที่ จะเกิดอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก นะ เป็นของสามสิ่งที่ยากเสมอกัน พระองค์เปรียบด้วยว่าถ้าโลกใบนี้มีน้ำท่วมโลกทั้งใบ มีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปเหนือใต้ออก ในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์บอกว่า ถามสาวกเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจที นะจะเจอไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกยากมาก พระเจ้าบอกนี่แหละ ความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์พระเจ้าก็เตือนภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ย พวกเธอทั้งหลายเนี่ยอย่าประมาทนะให้พึงกระทำโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบเพื่อให้รู้ว่า นี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์และนี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในยุคใดของโลก